Kevlar เขาทำลำโพงบลูทูธตัวนี้ออกมาแบบถึงจริงนะครับพี่ๆ ตัวนี้เป็น Kevlar นะครับ VOXProV หกสิบ เป็นลำโพงบลูทูธที่ตัวเล็กแต่ให้กำลังขับเสียงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ และซับกระเพื่อมกระเพื่อมด้านข้างแบบนี้ นะครับ นะเดี๋ยวเรามาไล่ลูกเล่นกันนะพี่ๆ ตัวนี้เขามีไมค์แล้วเป็นลำโพงช่างบอกเลยได้ทั้งร้องและฟังจริงๆนะพี่ๆวางในห้องนั่งเล่นห้องนอนนะ ข้างทุกทีวงทีวีแล้วเรียบหรูเลยครับหรูจริงนะมี อี คิว ปรับได้นะครับ ใครร้องเพลงนะครับ ปรับเป็น reverb ไมค์บวกลบได้ด้วยนะ ปรับเสียงไมค์ได้บนตัวเลยดูงานดิ โอ้โห sub ข้างๆ ไฟ RGB สวยๆ วางโต๊ะคงโต๊ะคอม หน้าทีวี หัวนอนนะ และตัวแค่นี้ ออกงานได้เลยนะครับ พี่ๆ มันขับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เสียงลั่นๆ แบบนี้ครับ
In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie.
น่าตกใจเนาะตัวมันนิดเดียวเองแต่เสียงดังมากแล้วก็เบสนุ่มมากปรับ อี คิว ได้นะครับพี่ๆทุกอย่างปรับได้บนตัวเลยนะไมค์คู่ด้วยอะร้องเพลงเพราะนะครับมันปรับนู่นปรับนี่ได้เต็มเลยที่เป็นเป็นลำโพงที่แบบเฮ้ยพี่ๆได้ทั้งร้อง นะครับทั้งฟังเพลงแล้วเพลงออกทุกแนวจะเอานุ่มก็ปรับ อี คิว เอานะครับจะเอาแบบกระแทกกระแทกเร้าใจก็ปรับ อี คิว เอางานแบบนี้ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับราคาโคตรดีเลยฉันบอกเลยเฮ้ยพี่ๆอยากให้มาสัมผัสตัวจริงกับงานที่เขาผลิตแล้วก็อยากให้มาฟังเสียงเขาจริงๆพี่ต้องชอบแน่ๆครับอ้าว จัดให้ไปใช้กันราคาไม่แพงครับพี่ๆ Kevlar VOX Pro V หกสิบ นะจัดเถอะราคาดีจริงๆไม่แพงที่ HVGroup นะครับพี่ๆแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะพี่ๆเกะแกะของเช็คของก่อนชำระเงินได้ด้วยนะครับงานตรงปกแน่นอนออกจากมือช้างนะครับส่งตรงถึงพี่ๆแบบตรงปกแล้วก็ราคาไม่แพงอยากให้มีใช้กันครับ ที่ HVGroup เลยครับ